การเคลื่อนที่แบบต่างๆ ตอนที่หนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ คาบเรียนวิทยาศาสตร์ของเราในวันนี้มีเรื่องน่าสนใจมาให้ศึกษากันอีกแล้วเหรอครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเราไปชมวิดีโอนี้กันก่อนดีกว่านะครับ เพื่อนๆลองติดตามไปด้วยนะครับ ว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุในวิดีโอนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับวิทยาศาสตร์บ้างหรือไม่ เป็นการขับมอเตอร์ไซค์ที่น่าตื่นเต้นไม่น้อยเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคิดว่าการที่คนขับสามารถพามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปวิ่งวนอยู่บนถังได้โดยไม่หล่นลงมานั้นเป็นเพราะอะไร การขี่รถมอเตอร์ไซค์สามารถขึ้นไปวิ่งวนอยู่บนถังได้นั้น ก็เป็นเพราะมีแรงที่ทำให้รถเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบศูนย์กลาง หรือที่เราเรียกว่าแรงเข้าสู่ศูนย์กลางการเคลื่อนที่นั่นเองครับ การเคลื่อนที่แบบวงกลมนั้น นอกจากจะมีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางการเคลื่อนที่แล้ว ในขณะเดียวกันก็ยังมีแรงที่พยายามทำให้วัตถุหลุดออกจากการเคลื่อนที่แบบวงกลมด้วยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเราจะเรียกแรงนี้ว่าแรงหนีศูนย์กลางครับ ภาพนี้เป็นตัวอย่างการเคลื่อนที่แบบวงกลมที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือการผูกวัตถุด้วยเชือกแล้วแกว่งให้เป็นวงกลมด้วยความเร็วสม่ำเสมอครับ เพื่อนๆเองก็สามารถลองทำดูได้นะครับ เอ๊ แล้วถ้าเราตัดเชือกให้ขาดเลยครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบก็ลองกดปุ่มหยุดดูสิครับ มอเตอร์ไซค์ไต่ถังนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับเพื่อนๆ ซึ่งการเคลื่อนที่แบบวงกลมนี้ก็คือการเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นวงกลมรอบศูนย์กลางครับ คำอธิบายสำหรับการเคลื่อนที่เมื่อสักครู่นี้ก็คือโดยปกติแล้ววัตถุที่กำลังเคลื่อนที่จะเดินทางเป็นเส้นตรงเสมอนะครับเพื่อนๆแต่หากขณะเคลื่อนที่มีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางการเคลื่อนที่เข้ามากระทำก็จะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบศูนย์กลางครับ เราเรียนรู้เรื่องการเคลื่อนที่กันมาก็หลายรูปแบบแล้วนะครับแต่เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่ามนุษย์เราสังเกตการเคลื่อนที่ของวัตถุมานานแสนนานแล้วและมีชายคนหนึ่งสามารถค้นพบกฎของการเคลื่อนที่ขึ้นมาได้ว่าแต่คนคนนั้นจะเป็นใครกันนะ เราไปฟังคำตอบจากพี่ยูเรนัสกันเลยดีกว่าครับ ผู้ที่ค้นพบกฎของการเคลื่อนที่ของวัตถุก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันครับและกฎที่เขาตั้งขึ้นมานั้นก็มีอยู่สามข้อด้วยกันกฎทั้งสามข้อนี้มีชื่อเรียกรวมกันว่ากฎการเคลื่อนที่ของนิวตันครับ
กฎข้อแรกของนิวตันก็คือ วัตถุจะอยู่ในสภาพคงที่ หรือเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอ ถ้าไม่มีแรงจากภายนอกมากระทำต่อวัตถุนั้น และกฎข้อที่สองก็คือ เมื่อมีแรงลัพธ์ที่ไม่เป็นศูนย์มากระทำต่อวัตถุ จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งในทิศทางเดียวกับทิศทางของแรงลัพธ์ และขนาดของความเร่งนี้จะแปรผันตรงกับขนาดของแรงลัพธ์ และแปรผกผันกับมวลของวัตถุนั้น และกฎข้อที่สามก็คือ แรงกริยาและแรงปฏิกิริยาจะเท่ากันเสมอ หมายถึงเมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุนั้นเท่าใด ก็จะเกิดแรงปฏิกิริยาโต้ตอบในทิศทางตรงกันข้ามด้วยขนาดที่เท่ากันครับ
ได้เวลามาช่วยกันสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนไปในคาบนี้กันแล้วเหรอครับเพื่อนๆ การเคลื่อนที่แบบวงกลมหมายถึงการเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นวงกลมรอบศูนย์กลางเกิดขึ้นเนื่องจากวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่จะเดินทางเป็นเส้นตรงเสมอแต่ขณะนั้นมีแรงดึงวัตถุเข้าสู่ศูนย์กลางของวงกลมซึ่งเรียกว่าแรงเข้าสู่ศูนย์กลางการเคลื่อนที่จึงทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบศูนย์กลางครับ หมดเวลาสำหรับคาบเรียนนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ เอาไว้กลับมาพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์กันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ